รถ หนึ่ง ปีราคาหายไป สองแสนกับ ห้าหมื่น บาท ตัวนี้เลยนะ ท็อปสุดของ Honda City ท็อปจริงๆ ต้องตัวนี้เท่านั้นนะ เป็น หนึ่งจุดศูนย์ อาร์ เอส Turbo และเป็น Hybrid นะครับผมนะ ไม่ใช่ อาร์ เอส ธรรมดานะ ต้องบอกก่อนเลย โลโก้สีน้ำเงินแบบนี้ เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าไปะ อ่ะชวบมาแล้วนะครับผม วันนี้อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับผมหนุ่มรีวิวนะพี่ อ่า คันนี้ต้องบอกกันเลยว่าสุดมากครับผม ออกใหม่ป้ายแดงอยู่ที่ แปดแสนห้าหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะครับผม คันนี้ของผมก็ได้มารถปี สองพันยี่สิบสี่ สภาพเลขไมล์แค่หมื่นเดียวเท่านั้นเอง โอ้โห สุดยอดนะ เป็นไง อ่ะ มา จุดสังเกตอย่างแรกนะครับผม โลโก้จะมีสีน้ำเงิน เห็นไหมแวบๆเนี่ยสีน้ำเงินนะ ตัวนี้กระจังหน้ารังผึ้งเหมือนเดิมนะครับผม ลิ้นสีดำ โอเค ไฟ multi แอล อี ดี ครับ อ่า ตัวท็อปก็เหมือนเดิมครับ ไฟ multi แอล อี ดี ตัดหมอกด้านล่างตรงนี้ อ่า สว่างสดใสชัดเจนนะครับผม แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เป็น อ่า อะไรอ่ะ เขาเรียกว่ามีระบบช่วยช่วยสตาร์ทนะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูกัน กุญแจเขาก็จะมาเหมือนเดิมนี่แหละพี่ กดหนึ่งครั้ง กดล็อกก่อนนะหนึ่งครั้ง แปะ เห็นไหมอ่า แล้วกดตรงนี้ค้างไว้ประมาณห้าวิ อ่ะ ไม่เกินนี้ อ่าหนึ่งสองสามตื้มมาแล้ว นะครับผม อันนี้สตาร์ทแล้วนะ เป็นไง แต่คันนี้เป็นไฮบริดจะเงียบนิดนึงนะครับผม อ่าไปไปดูกันต่อครับผม ในส่วนของเรื่องรอบคันนะครับ คันนี้ผมได้มาสวยจริงๆครับ ลูกค้า นี่ เป็นไง สวยนะ รอบคัน แม็ก minor change จะเป็นสี เหมือนจะรมดำนะ ปกติมันจะเป็นสีเงินนะครับ เป็น two-tone นะครับ แต่อันนี้จะเป็นสีดำกับเทาดำรมควันนะครับผมนะ ยางโยโกฮาม่านะครับ นี่ ไฟเลี้ยว แอล อี ดี ติดกระจกครับ อ่า เป็นไง สวยงามนะครับ ระบบ Keyless Entry เช่นเดียวกัน นี่ เป็นแฮชแบ็กด้วยต่างหาก แบบนี้ หาที่จอดได้สะดวกสบายครับผม ไม่ต้องวุ่นวายนะครับ ด้านหลังก็จะมีกล้อง นี่ กล้องมองหลังเนาะ นี่สัญลักษณ์ อี เอช อี วี แบบนี้ประหยัดจริงนะ ต้นแรงประหยัดจริง อ่า ต้องบอกงี้เลย ไป ด้านหลังเหมือนเดิมครับผม Honda รุ่นไหนรุ่นนั้นครับ ที่เก็บสัมภาระนี่จะใหญ่เริ่มเลย สู้กับรถ segment กลางของค่ายอื่นได้เลยนะ อ่าพับลงไปได้ราบเหมือนเดิมนะผม ร้อยแปดสิบ องศา แบบนี้ อ่ะ เดี๋ยว พับไปก่อน พับไปก่อนปุ๊บ นี่สุดยอดเลย กว้าง กว้างสุดแล้ว อ่ะ ในบรรดา ห้า ประตูด้วยกันเนี่ยฮอนแก๊ง Honda เนี่ย วิศวกรออกแบบมาได้ดีสุดแล้วนะครับ อย่างว่านะครับ รถแบรนด์หลักเนาะ อ่ะ ไปดูต่อ ไปดูต่อครับ รอบคัน อ่ะ ปิดปั๊บ สภาพล้างจอด อืม ไป ไฟท้าย แอล อี ดี อ่ะ ไฟหน้า แอล อี ดี มัลติ แอล อี ดี นะครับผม มีกล้อง lane walk นี่นะ ตีไฟเลี้ยวปุ๊บนี่ ก็จะมีแบบว่าดูว่ารถมีสวนมาไหม ประมาณนี้นะครับ รอบคันก็สวยได้มาสวยเลย เนาะประมาณนี้ อ่ะไปไปดูกันหน่อยดีกว่า นะ คันนี้นี่นะ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนี่ จดปีอ่าหกเจ็ดกุมภารถไม่ถึงปีด้วยซ้ำนะครับผม รถไม่ถึงปีโคตรสุดเลยนะพี่ อืม แต่ตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็น หนึ่งจุดห้า นะครับ ต้องบอกงี้ก่อนแล้วกัน อ่ะ ไป ด้านใน เดี๋ยวไปดูกันดีกว่า ด้านในห้องโดยสารนะครับ เบาะหนังสลับดำแดง นี่แบบนี้กำมะหยี่สลับหนัง อ่า โอเคนะ เบาะกำมะหยี่นี่คือนั่งแล้วก็รู้สึกสบายครับผม เบาะหนังคือแบบว่าเฮ้ย มันเก็บทรงมันเวลาหกแล้วมันไม่เปื้อนนะ แต่ถ้าเป็นกำมะหยี่เนี่ยมันจะนั่งแล้วมันจะสบายเนาะ ก็อย่างว่า อ่ะ เข้ามาปุ๊บเมื่อกี้นะครับผม อ่ะ สตาร์ทปึ้ง อ่ะ อันนี้เป็นไฮบริดนะ จะเงียบๆหน่อย เงียบๆหน่อย นี่ มา เดี๋ยวขยับเบาะกันฮึบคันนี้ได้เลขไมล์มาที่หนึ่งหมื่นนะครับผม สวยเลย อ่ะ ตรงนี้ก็จะแบบแสดงสถานะ อ่า ready to to drive นะครับผม ก็คือพร้อมแล้ว เขียนเข็มขัดเลยนะครับผม ระบบต่างๆนะครับผม ตัวนี้ อ่า เครื่องยนต์เริ่มทำงานแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้แตะคันเร่งไปนิดนึงเนาะ ไม่ใช่อะไร ก็จะเหมือนรถไฮบริดทั่วๆไปนะครับผม หนึ่งจุดศูนย์ ว่าประหยัดแล้วนะ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้า ครับผม แต่เป็นไฮบริด อ่า โอ้โห ยิ่งกว่าครับลูกค้า อัตราการเร่งนี่คือสุดเนาะ ในเมืองได้ รอบเมืองได้ เดินทางไกลได้นะครับ ได้ในที่นี้ไม่ใช่ว่าได้แบบแข่งกับรถ segment กลาง segment ใหญ่อย่างนั้นนะ ก็คือได้เกินเกินความคาดหมายนะครับนะก็จะมีอะไรบ้าง cruise control นะผม ระบบการออกนอกเลนครับ นี่เห็นไหม ระบบล็อก ล็อกคันเร่งนะ แล้วก็ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth ต่างๆ นานา ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ด้านหลังจะมีเกียร์ Paddle Shift ครับผม เกียร์ Paddle Shift ปุ่ม Push Start อ่าอยู่ตรงนี้ เห็นมองเห็นได้ง่ายขึ้นเนาะ อ่า ด้านหลังก็ปัดน้ำฝน ไฟเลี้ยว ไฟเบรกอะไรก็ว่าไปนะครับผม นี่ มีอ่าระบบเซ็นเซอร์รอบคัน อ่า นี่แบบนี้นะ สุดยอด สุดยอด นี่ มีระบบช่วยเตือน อ่า ด้านหน้าด้วยนะครับ นี่ แบบนี้เลย มาต่อนะครับ ตัวนี้นะครับผม หน้าจอประมาณ เก้า นิ้วครับผม กล้องมองหลังแสดงปุ๊บ นี่ ปรับได้ สาม แบบนะครับผม อ่ะ ระยะแคบระยะล่างอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไป ชัดเจนขึ้นเนาะ อ่า แอร์เย็นเพลงเพราะ แอร์ออโต้ อะไรออโต้หมด เกียร์ออโต้นะครับผม เบรกมือไฟฟ้า อ่า เบรกมือไฟฟ้าอะไรก็มี อ่า เห็นไหม จะเห็นสังเกตไหม จะมีเกียร์อย่างหนึ่งขึ้นมา นี่นะ เกียร์ B เห็นไหมเกียร์ B ตัวนี้ตัวนี้นะ เกียร์ B เกียร์อื่นลูกค้าน่าจะรู้จักแล้ว อาร์ เอ็น พี อะไรเงี้ยตัว B นะครับผมจะเป็นเกียร์ที่เอ่อทำหน้าที่คล้ายๆเกียร์ L แต่เป็นระบบช่วยชะลอการเบรกอ่าช่วยชะลอการเบรกยังไง ต้องใช้ในขณะเมื่อเราขับรถในเมืองต้องเบรกเยอะ โอเคไหมหรือทางลาดชันต้องเบรกเยอะเนี่ย ตัวนี้จะช่วยทำให้ช่วยเบรกได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ใช้แบตเตอรี่ในการชาร์จไฟไปในตัวด้วยนะครับผมเบรกตัวนี้นะครับส่วนมากจะออกมาในพร้อมกับรถที่เป็นระบบไฮบริดนะครับ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะจ๊ะอ่าก็จะประหยัดน้ำมันขึ้นอ่าเครื่องยนต์ทำงานน้อยลงทำให้ประหยัดขึ้น แล้วก็ชาร์จไฟไปในตัวนะครับผมโอเค ต่างกับตัว L นะที่แบบว่าเป็นเกียร์หนักนะครับผมก็คือใช้ในการเขาลาดชันอ่ะประมาณนี้ใช้เครื่องยนต์หนักขึ้นประมาณนี้ครับผมแต่ทำงานคล้ายๆกันแต่แตกต่างกันนะครับ ไม่ใช่เหมือนกันเนาะโอเค ก็จะประมาณนี้ครับผมพอร์ต ยู เอส บี ครับ ก็จะประมาณนี้เห็นไหม power outlet ครับ สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์สองเต้ามาด้วยกัน ด้านหลังก็มีแอร์แอร์หลังเหมือนกันนะครับผมแอร์หลังก็มีมาให้ประมาณนี้ครับอ่ะไปดูกันต่ออ่ะเนียบๆนะเนียบๆก็เหมือนเดิมเดี๋ยวขออนุญาตดับอ่ะดับรถก่อนหน้าห้องเครื่องนะไปดูกันกุชอไปหน้าห้องเครื่องเป็นยังไงไปดูอึ๊บอึ๊บอ่านี่นะ ห้องเครื่องก็จะคนละเรื่องกันเลยกับตัวธรรมดานะครับผมก็จะมีหม้อใหญ่ๆแบบนี้มาให้นะครับผมนี่ที่ชาร์จพลังงานต่างๆอะไรต่างๆ เครื่องแน่นๆนะครับ พันห้าซีซีแต่ว่าเป็นไฮบริดนะจ๊ะอ่าน็อตอาร์คมาร์คสีเหมือนเดิมครับผมตามสโลแกนครับไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีอะไรเลยนะครับผมไม่ทำสีไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับผมหมดปัญหาไอ้เรื่องอย่างนั้นไปยัดได้เลยรถเลขไมล์แค่หมื่นโลเห็นไหมตำหนิน็อตอาร์คมาร์คสีตำแหน่งเดิมเป๊ะเลยนะครับผมไอ้ที่ฉนวนกันความร้อนเนี่ยไม่เปื้อนไม่ขุยไม่อะไรทั้งสิ้นเนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันครับเหมือนเดิมครับผมวันนี้นะพี่นะรถไม่ถึงปีครับอ่าสิบบาทรับรถแอดมาบ้านเขียว เก้าเก้า เอ็น ออกใหม่ แปดแสนห้าหมื่น กับ เก้าพัน บาท วันนี้เหลือแค่ หกแสนห้าหมื่น กับ เก้าพัน บาทเท่านั้นอ่าสนใจนะครับผมแอดบ้านเขียว เก้าเก้าเก้า เอ็น มาได้เลย วันนี้ขอตัวลาไปแล้วสวัสดีครับ